เออ รู้ละเกรู้ละเก สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชม การทำพิธีเรียกขวัญของชาวกะเหรี่ยง มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ จะเป็นยังไงไปติดตามชมในคลิปกันเลยครับ นี่นะครับ วันนี้ที่บ้านพี่สาวก็มีการเรียกขวัญของหลานสาวนะครับ วันนี้ก็ได้เชิญอาจารย์ปูมาทำพิธีให้ละครับ อาจารย์ปู่ก็ได้มาเตรียมของตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ นี่ก็ทำกระทงใบสี เพื่อที่จะเรียกขวัญให้หลานสาวกลับมานะครับ ครับสำหรับพิธีนี้ก็เป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงนะครับ ถ้าบ้านไหนมีคนที่เจ็บป่วยหรือไม่สบาย ก็จะต้องมีการเรียกขวัญหรือว่าทำพิธีเรียกจิตของคนที่ไม่ค่อยสบายหรือว่าคนเจ็บป่วยนะครับ ที่เชื่อกันว่าได้หนีออกจากร่าง ก็ต้องเรียกกลับเข้ามานะครับ นี่ครับเมื่ออาจารย์ปูได้ทำกระทงใบสีเสร็จแล้วต่อไปอาจารย์ปูก็จะนำข้าวแป้งมาปั้นเป็นหุ่นนะครับ ก็จะผสมแป้งกับน้ำนิดหน่อยนะครับ พอให้อ่าข้าวแป้งปั้นเป็นหุ่นแบบนี้ได้นะครับ นี่ก็จะมาวางไว้ตรงกระทงใบสีนี่นะครับ แล้วก็จะทำพิธีของอาจารย์ปู่นั่นแหละครับ ในกระทงใบสีที่อาจารย์ปู่เอามาวางไว้ผมก็จะเห็นทั้งต้นหอมมะขาม มียาสูบ แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ ส่วนในด้านของอาอาหารที่มาเตรียมพิธีก็จะมีไก่หนึ่งคู่นะครับ ก็เป็นไก่ตัวเมียกับตัวผู้ที่เอามาต้มทั้งตัวแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่ออ่าต้มไก่ได้ที่ได้จนสุกแล้ว ทางอาจารย์ปู่ก็จะมาเริ่มทำพิธีกันแล้วครับ วันนี้ก็จะทำพิธีเรียกขวัญให้หลานสาวกลับมานะครับ หลานสาวก็เจ็บป่วยไม่สบายมาหลายวันแล้วละครับ วันนี้อาการดีขึ้นแล้วแล้วก็จะได้มาทำพิธีเรียกขวัญกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ในถาดก็ที่เห็นก็จะมีทั้ง ไก่ต้มแล้วก็มีทั้งข้าวตอกดอกไม้ แล้วก็มีทั้งเหล้าขาวนะครับ ที่ อาจารย์ปู่ได้มาทำพิธีนะครับ แล้วก็จะมีสายสิญจน์โยงกับ กระทงใบสีแล้วก็มาผูกไว้ที่คอ ของคนที่อาจจะเรียกขวัญกลับมาให้แบบนี้นะครับ เมื่อเอาสายสิญจน์ คล้องเชื่อม ตัวกระทงใบสีกับ คนที่ ถูกเรียกขวัญเสร็จแล้วอาจารย์ปู่ก็ มาจุดเทียนไข สามดอกนะครับ แล้วก็จะจุดไว้ตรง ใบสีหนึ่งดอก แล้วก็ตรงมุมตรงถาด จานข้าว แบบนี้อีกสองดอกนะครับ นี่ ครับเมื่ออาจารย์ปู่เตรียมของ ตรงถาดเสร็จแล้ว อาจารย์ปู่ก็จะมาเริ่มบริกรรมคาถา ท่องสวดคาถาเพื่อที่จะ เรียกขวัญของคนที่ เชื่อกันว่า ขวัญหรือว่าจิตได้หนีออกจากร่างนะครับ อาจารย์ปู่ก็จะ เริ่มเคาะแล้วก็บริกรรมคาถาไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ครับเมื่ออาจารย์ปู่ได้เคาะแล้วก็ท่องบริกรรมคาถาได้สักพักหนึ่งอาจารย์ปู่ก็จะมาเริ่มตั้งไข่นะครับ ก็จะเป็นการตั้งไข่บนไผ่ที่ คล้ายๆรูปตัว ยู แบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าไข่ตั้งได้ก็ ถือว่าจิตหรือขวัญของของคนที่เจ็บป่วยหรือไม่สบายได้กลับมาแล้วนะครับ แต่ละคนก็จะใช้เวลาต่างกันนะครับ บางคนก็ใช้เวลานานมาก บางคนก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ
นะ เฮ้
เอ
รู
อ
้
รู้ละเกปละเก
มละเกรูมละเกรูมละเก
นี่
รูมละเกอืม
ครับสำหรับการเรียกขวัญการตั้งไข่ของหลานสาวในครั้งนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดก็สามารถที่จะ ตั้งไข่แล้วก็ ถือว่าการเรียกขวัญของหลานสาวก็ได้กลับมาแล้วล่ะครับ
เนี่ยเขียวหมดเลย
ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นพิธีการตัด
ภาพระบบ
สายสิญจน์เพื่อที่จะ ให้ร่างอยู่กับจิตไม่ให้หนีออกไปอีกนะครับนี่ครับ ตอนนี้อาจารย์ปู่ก็ได้ ท่องบริกรรมคาถา แล้วก็จะได้ทำการตัดสายสิญจน์นะครับ
คือว่าผมมื่อนี่ก็ได้ก็วัดจุดจุด
นี่ครับการตัดสายสิญจน์ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับสายสิญจน์ได้ขาดในทีเดียวก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ และในขั้นตอนสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับอาจารย์ปู่ก็ได้เอากระทงบายศรี ไปไว้ตรงทางเข้าบ้านนะครับก็เป็นอัน เสร็จพิธีในการ เรียกขวัญในครั้งนี้ในวันนี้นะครับ ครับเมื่อพิธีทุกอย่างเสร็จลงเรียบร้อยแล้วก็ทั้งอาจารย์ปู่แล้วก็คนในครอบครัวทั้งหมดก็จะมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากไว้ได้เพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวบ้านๆแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ